เทศบาลเมืองชะอำคัดเลือกกรรมการชุมชนบ้านปากคลองและชุมชนตะกาดพลีชุดใหม่ค่ะ เวลา 17 นาฬิกาวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นายนุกูลพร สมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีเมืองชะอำ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชะอำ กองสวัสดิการสังคมและเจ้าหน้าที่ ได้ร่วมกันดำเนินการจัดประชุมประชาคม เพื่อคัดเลือกกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลเมืองชะอำชุดใหม่ ณ ลานชุมชนบ้านปากคลองและศาลาชุมชนทุ่งตะกาดพลี เขตเทศบาลเมืองชะอำ โดยได้ดำเนินการประชุมประชาคมเสนอชื่อคณะกรรมการชุมชนชุดใหม่ เท่ากับจำนวนที่พึงมี โดยแต่ละชุมชนสามารถมีคณะกรรมการได้เพียง 9 คนเท่านั้น หลังจากประชาชนเสนอชื่อบุคคลที่สมควรได้รับการคัดเลือกแล้วทั้งหมด 9 คน โดยชุมชนทุ่งตะกาดพลีมีผู้ลงสมัครคณะกรรมการจำนวน 9 คน โดยให้ประชาชนยกมือลงมติทำการลงคะแนนในที่ประชุมแบบเปิดเผย ผลการเลือกคณะกรรมการชุมชนทุ่งตะกาดพลีได้ครบทั้ง 9 คน ส่วนชุมชนปากคลองได้มีการลงมติในชุมชนให้มีการเสนอชื่อคณะกรรมการทั้งหมดรวม 16 คน ก่อนให้ประชาชนทำการลงคะแนนเสียงคัดเลือกกรรมการให้เหลือเพียง 9 คน ผลการนับคะแนนชุมชนปากคลองได้คณะกรรมการครบทั้ง 9 คน ครบองค์ประชุมทั้งสองชุมชน ส่วนประธานชุมชนจะมีการคัดเลือกอีกครั้งต่อไป สำหรับคณะกรรมการชุมชนเป็นองค์กรในการพัฒนาการแก้ไขปัญหา สร้างความสามัคคีในชุมชน มีหน้าที่ช่วยเหลือเทศบาลเกี่ยวกับการดำเนินงาน ในการจัดบริการสาธารณะในเขตชุมชนตามที่กำหนด สนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนชุมชน และการวางแผนพัฒนาท้องถิ่นแบบมีส่วนร่วม ส่งเสริมการสนับสนุนให้สมาชิกในชุมชน ให้มีการดูแลรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหาอาชญากรรมยาเสพติด และระบบสาธารณภัยของชุมชนท้องถิ่น ให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น